สักสองคำ ลองคำ เคยกุ้งค่ะ ไม่ผสมเลย หอมมากน่ากินมากเลยเคยกุ้งแต่ไม่ผสมได้เลยไม่ผสมได้เลย ผสมจ้าในได้ตัวได้ก็แล้วแต่ เขาให้มาเป็นตุ้งปะเนี่ยจะเป็นก้อนกลมๆแบบเนี้ยเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ใส่ตุ้งมาให้สองชั้นแบบเนี้ยไม่มีพิธีรีตองอะไร แบบบานๆ แต่ว่าสุดยอดเลยบอกเลยว่าสุดยอดมาก เคยปรุง สักทีเลย